การสร้างเรือชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถออกแบบการพับเรือได้ สอง นักเรียนสามารถประดิษฐ์เรือกระดาษได้ สาม นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม ขั้นตอนในการจัดกิจกรรม หนึ่ง ขั้นตั้งคำถาม เรือทั้งสองลำนี้ลอยเหนือผิวน้ำได้อย่างไร เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เรือบรรทุกสินค้า มีขนาดใหญ่มากและขนสินค้าจำนวนมาก ทำไมเรือลำนี้ถึงไม่จมน้ำ สอง ขั้นรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูกระตุ้นให้นักเรียนระดมความคิดเกี่ยวกับคำถามที่ว่า เรือลอยเหนือน้ำได้อย่างไร คำตอบของนักเรียนคือ เรือสร้างจากไม้แล้วไม้ไม่จมน้ำ ครูถามต่อ เรือบรรทุกสินค้า มีขนาดใหญ่มากและขนสินค้าจำนวนมาก ทำไมเรือลำนี้ถึงไม่จมน้ำ โดยไม่อธิบายคำตอบให้นักเรียนแล้วนำสู่กิจกรรมต่อไป สาม ขั้นทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ หนึ่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกประเด็นปัญหาที่กลุ่มตนเองสนใจ สอง นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดและทำการออกแบบกิจกรรมตามประเด็นปัญหา แต่ละกลุ่มจะศึกษาตามหัวข้อที่ตนเองสนใจ โดยครูแจกอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม ได้แก่กระดาษสี กาว ลูกแก้ว กะละมังปากกาเมจิก กรรไกร แต่ละกลุ่มจะต้องออกแบบเรืออย่างน้อยสองลำที่แตกต่างกัน เพื่อทำการเปรียบเทียบการบรรทุกสินค้า สาม นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอการออกแบบเรือ สี่ ครูและนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นการออกแบบเรือของแต่ละกลุ่ม ห้า นักเรียนแต่ละกลุ่มแบ่งหน้าที่การทำงาน จากนั้นลงมือทำเรือกระดาษตามที่ได้ออกแบบไว้ โดยครูให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ที่อันตราย เช่น กรรไกร หก ครูคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือนักเรียนตลอดการปฏิบัติกิจกรรม เจ็ด นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอเรือของกลุ่มตนเอง แปด ครูและนักเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในชั้นเรียน สี่ ขั้นสังเกตและบรรยาย จากการทำกิจกรรม นักเรียนได้ออกแบบเรือของตนเอง เมื่อนำเรือไปลอยและนำลูกแก้วไปวาง นักเรียนพบว่าเรือจะบรรจุลูกแก้วได้ต่างกัน ทั้งที่ออกแบบมาจากกระดาษเหมือนกัน เรือที่มีการออกแบบที่ดีกว่าเรือไม่เอียง ลอยน้ำได้นานจะบรรจุลูกแก้วได้มากกว่า หก ขั้นอภิปรายและสะท้อนผอลอ หกจุดหนึ่ง ครูถามคำถามดังนี้ จากการทดสอบ นักเรียนพบอะไรบ้าง ผลการทดสอบเป็นไปตามที่นักเรียนคาดคะเนไว้หรือไม่ อย่างไร นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างนอกเหนือจากสิ่งที่ทำการทดสอบ จากการทดลองนักเรียนสามารถสรุปเกี่ยวกับเรือกระดาษได้อย่างไร รูปแบบของเรือมีผลต่อการบรรทุกสินค้าหรือไม่ อย่างไร น้ำหนักของบนเรือมีผลต่อการลอยของเรือหรือไม่ อย่างไร นักเรียนคิดว่าบริเวณผิวน้ำมีผลต่อการลอยของเรือหรือไม่ หกจุดสอง ครูและนักเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างเรือกระดาษ จากนั้นครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแรงพยุงของน้ำที่มีผลต่อเรือ เจ็ด ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่ง ทักษะการสังเกต สังเกตและอธิบายความแตกต่างของการพยุงสินค้าและรูปร่างเรือ เจ็ดจุดสอง ทักษะการลงความเห็นข้อมูล การลงความเห็นในการออกแบบเรือและการบันทึกผอลอ เจ็ดจุดสาม ทักษะการวัด วัดขนาดของหลอดที่ใช้ในการพยุง และการวัดขนาดความยาวของเรือ เจ็ดจุดสี่ ทักษะการทดลอง ได้ทดลองการลอยของเรือ โดยใช้เหรียญบาท และลูกแก้ว พร้อมกับนับจำนวน เจ็ดจุดห้า ทักษะการตีความหมายข้อมูล และการลงข้อสรุป ได้ข้อมูลจากการนับจำนวนของเหรียญ และลูกแก้วว่า เรือของแต่ละกลุ่ม สามารถรับน้ำหนักได้กี่เหรียญ หรือกี่ลูก ผลงานนักเรียน การนำเสนอผลงานของนักเรียน ปัญหาหรืออุปสรรค นักเรียนยังขาดทักษะการปฏิบัติงานด้วยตนเอง นักเรียนในแต่ละกลุ่ม บางคนยังขาดความกระตือรือร้นในช่วงลง ความคิดเห็นของกลุ่ม และนักเรียนยังมีทักษะในการพับกระดาษไม่มาก ครูต้องคอยควบคุม ดูแล และทำเป็นตัวอย่างให้แก่นักเรียน